สวัสดีครับผม มื้อนี้พ้อกับบ่าวเกมคูโบต้าบ้านดุงพี่น้อง สิบอกแนวดีๆ แนวดีๆ เลยพี่น้อง มาตามผมมาครับพี่น้อง ผมสิเน้นรถ L3218 SP พี่น้อง ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ อุปกรณ์ 3 ชิ้นได้พี่น้องได้ บ่าวเกมสิพาไปสีเร็วในจักหน่อย ตัวนี้ครับผม นี่ภาพที่พี่น้องเห็นเหมาะสำหรับการเฮ็ดไร่นาเฮาพี่น้องเนาะ ครอบครัวที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ บ่มีเงินเอาไปใช้ก่อน แล้วผ่อนทีหลังพี่น้อง ฟรีดาวน์นะครับพี่น้อง ต้องใช้คำว่าฟรีดาวน์พี่น้องเด้อ โทรหาบ่าวเกมเบอร์โทรศัพท์กะ 0610244664 9 พี่น้อง ตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเมืองสีเร็วหน่อยครับผม ออกจากฟรีดาวน์ 32 แล้วกะมา 40 40 แรง L4018 SP พี่น้อง รับรถจ่ายจักหมื่นสองหมื่นก็ได้ ติดป้ายนวมจักหน่อยพี่น้อง คือเก่าอุปกรณ์ 3 ชิ้น ความงามตามนี่เลยพี่น้องเนาะ บอกตรงๆว่าของดีมีที่คูโบต้าบ้านดุงครับผม ตามบ่าวเกมขึ้นมาอีกครับผมนะครับ อัปเกรดจักหน่อยพี่น้อง สีใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย L5018 SP ครับผม L5018 SP พี่น้อง ตัวนี้คือพี่น้องอย่าลืมครับ ติดป้ายนวมบ่าวเกมจักสองสามหมื่นได้รถไปใช้เลย คำว่าติดป้ายนวมคือหยัง คือว่าจ่ายเงินจักหน่อยแหน่พี่น้องเนาะ มันจังซื้อรถซื้อลาราคาเป็นแสนเป็นล้านเพิ่นว่านะครับ จ่ายเงินจักหน่อยแหน่ คือมาหาบ่าวเกมคือเก่าพี่น้อง SP พี่น้องเด้อ L5018 SP เมื่อกี้ 32 40 50 อัปเกรดมาอีกพี่น้อง อัปเกรดมาอีก สีใหญ่ๆหน่อยนะครับ พี่น้องเห็น 50 แรงแล้วมีคานบนคานล่างพี่น้อง อันนี้คานล่าง อันนี้คานบน คานบนก็มีนะครับ คานบน เล่ากับผมขออนุญาตพี่น้องอัปเกรดขึ้นมานั่นคือ MU49 พี่น้อง MU49 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้รับรถจัก คันถ้าเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเกียรติพี่น้องรับรถบ่ต้องดาวน์หลาย สองสามหมื่นก็ได้ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ประมาณห้าหมื่นก็ได้คือกัน เหมาะสำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยพี่น้อง บ่ต้องมีงวดย่อย จ่ายเป็นรายปีเลยก็ได้พี่น้องเด้อ อย่าลืมครับผมกับ พ้อกับผมกับคูโบต้าเอเชียบ้านดุงเฮาบ่าวเกมคือเก่าครับผมครับ เดี๋ยวอย่าลืมครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนั่นคือ MU57 พี่น้อง แต่ว่าผมสิบ่พาพี่น้องไป ผมสิอยู่นี่ เพราะว่าฝากหยังพี่น้อง ฝากบ่าวเกมนะครับพี่น้อง บ่าวเกมคูโบต้าบ้านดุง ที่น้องเคยชมผมในคลิปในเพจ บ่ว่าจะเป็น YouTube Facebook บ่ว่าสิเป็นทาง TikTok ก็ดีนะครับเนาะ ตัวนี้ผมเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้อง หรือว่าติดต่อมาที่คูโบต้าบ้านดุง 042274045 ถูกบริการดี มีอะไรครบที่คูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับ คูโบต้าบ้านดุงมือสอง พิมพ์เข้าไปเลยครับ เสิร์ชหาได้พี่น้อง หรือโทรเช็คตามคลิปของบ่าวเกมเนี่ยคือ ของบ่าวเกมคือคูโบต้าบ้านดุงนะครับ เซลล์เกมคูโบต้าบ้านดุงพี่น้อง จำให้ดีให้มั่นพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ ID ไลน์ของผมคือ 0610244664 ครับ มื้อนี้จบแค่นี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่กับคลิปตอนต่อไปครับผมครับ ครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ